สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนด้วยจ้าที่เขามารับชมจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกันในช่วงสายๆของวันที่แปดวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดด้วยจ้าพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าพาพี่น้องมาขุดกอยจ้าจังไดก็ไปรอรับชมกันเลยจ้าว่าสิได้สิมันซำใดจ้า ไปกันเลยจ้า ป่าลืมบอกป่าป่าบ้านห้วยเวอร์ด้วยจ้าพี่น้องป่าบ้านห้วยเวอร์ตำบลคำมันแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีจ้าอยู่ข้างวัดบ้านห้วยเวอร์นี่แหละจ้าพี่น้อง ไปรับชมกันเลยจ้า เครือกอยจ้ะพี่น้อง สีม่วง พี่น้องเปิดคลิปก็นั่งเปิดคลิปอยู่นี่จ้ะย่างกายไปแล้วอันนั้นกอยโอ้ด้วยจ้ะที่ขุดมาไว้ เบิ่งจ้ะ หมากอันนี้ก็เหลืองๆคือกัน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ย่างกายอยู่แปดสิบแปดเทื่อละจ้ะ เบ้ย ย่างกายมานี่คือบ่เห็น นี่จ้ะกำลังขึ้น เฮ็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องไข่เพิ่น ไข่ละโงกเหลือง แต่ว่าดอกนี้โผดโผจ้ะนี่ โผดโผแหงอันนี้อีหยังนี่ อันนี้เฮ็ดพอจ้ะแต่ว่าเฒ่าแล้ว เดี๋ยว มาเบิ่งทางนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้มันหยังนี่ โอ้เฮ็ดพอคือกัน เฮ็ดพอจ้ะ มีสองดอก มีดอกหนึ่งกับไข่หนึ่ง เนี่ยมาที่แรกไอ้ยางกายไปเลยจ้ะบ่ ตา เฮ็ด เฮ็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง
อย่าไปยังไงแกงหัวโลกใหญ่ได้บ่
ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่
หาไปห้องข้างนู้นน่ะ ยกขึ้นมาอ่ะ
จังว่านึกว่าเอ้าคือบ่เห็นยางกายหลายเถื่อล่ะ พูน
โอ้ เดี๋ยวจะตีดอกแน่เนาะ
พ่อแกงเนาะ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้องมึง อุ้ยตอนสอนแห่ กับไข่เพิ่นนี่ไข่ ตอนนี้ยายแตนกำลังขุดกอยอยู่ เงาเงามะกอกจ้ะพี่น้องมะกอกปลา หน่วยเต็มต้นจ้ะพี่น้อง หน่วยมะกอกเต็มต้นเลยจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้องนะ เต็มต้นเลย มีอยู่สองต้นจ้ะ อยู่นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็นั่นต้นหนึ่งจ้ะต้นใหญ่ๆต้นมะกอกป่าด้วยจ้ะพี่น้อง ต้นนั้นก็มีหน่วยคือกันจ้ะแต่ว่าบ่ค่อยดกเท่อต้นนี้ เห็นบ่จ้ะแต่ว่าก็หลายคือกัน มันบ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้องกล้อง กล้องโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็หลายคือกันจ้ะ ข้างกันน่ะแม่นแม่นมะขอเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นมะขอ ต้นเพิ่นก็กอดบ่ห่มหมดเด้อจ้ะ ต้นมะขอก็ได้ มีแต่ผลไม้ป่าจ้ะ ใส่ถัง เพิ่งเคยมาเทื่อแรกเลยนี่ อยู่บ้านเจ้าของแต่ว่าบ่เคยมา อยู่บ้านเจ้าของแต่ว่าบ่เคยมาเทื่อเลยจ้ะพี่น้องแถวนี้ หัวบ่ค่อยใหญ่ เอ้าจะมาหน่อยๆ หัวก้อยอยู่ไสล่ะพี่น้อง เป็นจังไหนหน่อย หัวหน่อย หักใหม่อีกแล้ว เก็บหลากใหม่อีกแล้ว ที่ต้องใส่ถุงมือแบบนี้เพราะต้องกดโทรศัพท์ด้วยจ้ะกดถ่ายเวลา เวลากดถ่ายกดปิดจ้ะพี่น้อง เหลือหัวหน่อยไว้เพิ่นเก็บเนื้อต่อจ้ะ ถ้าผู้ใดมีที่ปลูกนี่เอาหัวหน่อยเพิ่นเอาไปปลูก ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเอาไปขยายไปปลูกในที่ก็ได้ถ้าให้มีที่หลายๆ มื้อนี้มากันหลายคนเด้อจ้ะพี่น้องมากับแม่กับแม่ใหญ่กับป้าหลายๆคนจ้ะ แต่ว่ามามาคนละเทือมาคนละคันจ้ะพี่น้อง คนบ้านเดียวกันนี่แหละจ้ามา พวกป้าพวกแม่ใหญ่ที่เพิ่นมาก่อนเพิ่นไก่สิเมื่อละมั้งปานนี้ เพิ่นเมื่อละบุ เพราะว่าขึ้นมาลำกลนเพิ่นจ้ะ มองคุดง่ายก็ง่ายจ้ะพี่น้องมองคุดยากก็คุดยากยาก คือจังมองนี้ถือว่าคุดง่ายอยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีหากไม้ บ่ค่อยมีหากไม้แล้วก็บ่มีหินจ้ะพี่น้อง นี่ต้นน้อยเพิ่นจ้ะ ผู้ใดมีที่มีทางหลายๆกะ เอาไปปลูกได้เลยจ้ะนี่ เอาหัวหน่อยเพิ่นไปปลูก ปลูกไว้หม้องนี้นะจ้ะ ถมไว้หม้องเก่า กว่าสิได้กินกอยบ่แม่นของง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง คนเฮ็ดบ่เป็นก็เมาเด้จ้ะ คน คนเฮ็ดกอยบ่เป็น เงานี่หัวบ่ค่อยใหญ่จ้ะ แต่ว่าหัวงามจ้ะพี่น้อง กอย หัวงามๆจ้ะ อันนี้ยังหัวหน่อยเพิ่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ หัวหน่อยเพิ่น สองหัวเลย ก็ฝังไว้ ปีหน้ามาเพิ่นก็ขึ้นอีกจ้ะ เบิ่งกอยสองเงานี่จ้ะพี่น้องอยู่นำกันมีแต่เครือใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่นี่เครือหนึ่งจ้ะ อันนี้เครือหนึ่ง อยู่นำกันสองเงาเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยตัด ฮะ เอ้ามันแตกจ้ะพี่น้อง แม่นอีหลี มันลงดินได้จ้ะพี่น้องหัวนี่ หมู่มันพากันเห็นมันลงบ่ได้ เบิ่งจ้ะ หัวบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง หัวกรอย หัวมันลง จงไว้หัวหนึ่งจ้ะ จงหัวนี่ไว้จ้ะพี่น้อง อีกเครื่องนึงมาจากไหน แบบเกลี้ยงเลยจ้ะหัวนี่ เพราะว่าทางไต่เพิ่นเป็นโพรงจ้ะพี่น้อง หัวเพิ่นก็เลยจะงามแบบนี้ บ่มีดินจ้ะ ไม่มีดินเลย เป็นโพรงหัวเก่าของเพิ่นปีกายนี่จ้ะพี่น้อง หัวเก่าเพิ่นยุบไปหัวใหม่เพิ่นออกมา เพิ่นก็เลยงามแบบนี้จ้ะ อันนี้เอาออกไปเอา เอาหัวสวย เอาอันนี้ไม่ได้ นี่จ้ะหัวนี้งาม เป็นโพรง เป็นโพรงใส่ ถ้าสิให้ดีเอาบักกระจกมา ขุดจ้ะพี่น้อง มาโศกข้างหน้าเพิ่นออกแล้วก็ ค่อยขุดเอา หัวนี้หัวใหญ่แห้ง หัวใหญ่แห้งจ้ะหัวนี้ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็เคยได้หัวใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะ อยู่เลินนี่มีแต่เครือกอยจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเครือกอยนี่จ้ะ หนึ่งสอง สามจ้ะพี่น้อง เครือนี้เครือใหญ่เลยจ้ะพี่ สามละสี่ หนึ่งสองสามสี่ หันมาพี่จ้ะพี่น้อง ห้าหก อยู่น้ำกันสองเครือจ้ะ อันนี้เท่าที่แนมเบิ่งขาวๆด้วยจ้ะ เอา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  แล้วก็เจ็ดแปดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อยืมกันสองเครือคือกัน โอ้ย มันรวมทั้งผุนอีกจ้ะพี่น้องคุณ เป็นฝันฝันอยู่จ้ะแนมไปใบเพิ่น โอ้ย นี่ก็แมนจ้ะ นี่ นี่ก็เครือกอยคือกันจ้ะพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งทุกเครือทุกเงาด้วยจ้ะเพราะว่าต้องฝ่าวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหมู่เพิ่นสิหนีจากก่อน ขออนุญาตไปขุดกอยก่อนเด้อจ้ะ แม่มาผีมีแต่เครือกอย
โอ้ยโหอยู่มีแต่เสือกก่อนมันบ่แห้งออก
มีแห้งฟุตบอ
โอ้ยคือมาปวดเหี่ยวเนาะบัดนี้ไอเหี่ยวปวดเหี่ยวว่าซั่น
เมื่อยค่ะขุดกอย ขุดขุดว่าเมื่อยแล้วบัดยามหาบเมื่อยแห้งเมื่อยคักบัดนี้ มันหนัก
เสียมก็บ่ได้มาเสียม
ลิ้นของเขาปากเขาตากับนั้น เมื่อยเมื่อย เหนื่อยมากเลย สองหัวนี่ฝังไว้คือเก่าจ้ะ
มันต้นยังอยู่
ฮะ
ที่งามคุณหนู
โอ้
นี่หน่อยมาบนต้นยังใช่ป่ะ
ก้อยหมองเดียวเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ขนออกเมื่อก่อนจ้า เอาลงมาไว้รอบหนึ่งแล้วจ้ะกำลังสิขึ้นไปเอาของยายแตนจ้ะพี่น้อง มาเอาเที่ยวที่สองแล้วจ้ะพี่น้อง
ซิก
เอาเมื่อบ่เบิด
ซิกเอาเข้าไงที่บ้าน
อันนี้เสือกจากธรรมศาสตร์จ้ะ ต้นปอมันบ่แม่ปอหง
โอแดง
ปอแดงต้นปอแดงจ้ะพี่น้องเอามามัดกระสอบ มันขนาดเลยจ้ะ มาเอาของยายแตนจ้ะพี่น้อง อีกสอบหนึ่ง มาเอาอยู่ข้างวัด หาบมาแตะพูนจะหาบมาแตะขามหวยทั้งปุ่น อันนี้อยู่ในวัดด้วยจ้ะนี่วิหาร ทางนี้เป็นกุฏปูจ้ะ ก็พาลงเหมือทั้งพูนเขาเมื่อในบ้าน อันนี้ที่เป็นก้อยที่ล่างล่างดินออกแล้วแล้วจ้ะพี่น้องอันนั้นยังไม่ทันได้ล่างจ้ะ สรุปยอดได้ยอดมันมือนี้จ้ะพี่น้อง สามสิมาหอดเฮือนทุลักทุเลแห้งจ้ะเพราะว่าบ่มีรถเนาะจ้ะบ่มีรถใหญ่ เอาใส่รถมอเตอร์ไซค์มาสามสี่หอดได้ไปสองเที่ยวจ้ะ ไปเอาของเจ้าของมาแล้วก็เอาเอาไปเอาของแม่มาอีกเอาของยายแตน กลับไปเอาของยายแตนมาอีก ใครแต่ว่าบ่ไกลจ้ะพี่น้องเพราะว่าเอามาแต่ป่าขางวัด แต่ว่าตอนหาบมานั้นทุลักทุเลแห้งจ้ะพี่น้องสามสี่หอดรถเอารถจอดไว้วัดจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พากันย่างเขาไปขุดเอากอยแล้วก็หาบเอากอยออกมาสามสี่หอดรถเกือบมันตายจ้ะพี่น้อง <laughs> เกือบมันดับแนว หนักแห้งเด้อจ้ะนี่เห็นว่าซ้ำนี่ จ้าถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ซันไว้เด้อจ้าสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้โอก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า ล้างแล้วแล้วจ้ะพี่น้องล้างดินออกจากเปลือกเพิ่น เบิ่งไกลๆจ้ะ ผิวเพิ่น ส่วนมากมีแต่กอยข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะสีเหลือง